คุณผู้ชมคะตอนนี้ภาพรวมสำหรับเศรษฐกิจไทยนะคะถึงแม้ว่าสภาพัฒน์จะมีการประกาศตัวเลขออกมาว่าไตรมาสที่ 1 3% นะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเกิดเทียบดูแต่ละไตรมาสแล้วยังเห็นสัญญาณการชะลอตัวของเศรษฐกิจไทยอยู่นะคะจึงได้เห็นการตัดสินใจลดดอกเบี้ยของกนง.นั่นเป็นหนึ่งเครื่องมือที่สำคัญนะคะที่กำลังเห็นผลเพราะว่าแบงก์พาณิชย์รับลูกแล้วนะคะทยอยลดตามกันมาแต่ว่าตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่พูดกันมาก่อนที่จะเห็นการลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำก็คือการลงทุนจากภาครัฐนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดได้ฟังผู้บริหารจาก Financial Cyrus พูดเนี่ยจริงๆ
ค่ะ
ทุกอย่างเราก็รอเรื่องของการลงทุนจากภาครัฐเข้ามาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เครื่องยนต์ตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นตัว
ใช่ ค่ะ
investment จากภาคเอกชนนะคะ แล้วก็ตัว consumption คือความมั่นใจของผู้บริโภคเนี่ยกลับคืนเข้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะเราเองยังรอเลยนะคะเพราะว่าหลายโครงการเนี่ยพูดมานานๆนะคะรถไฟฟ้าในกรุงเทพเชื่อมปริมณฑลเนี่ย
<laughs> ค่ะ ใช่
เราได้ยินไม่รู้กี่สีต่อกี่สีนะคะแต่ว่าจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยววันนี้มาดูเพราะว่าทางรัฐมนตรีคมนาคมเมื่อวานนี้บอกเลยนะคะว่า8
ค่ะ
ปี 1.75 ล้านล้านยังไงเดินหน้าแน่นอนนะคะก็ถือว่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าโครงการที่เคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็โครงการใหม่ๆที่จะเป็นความร่วมมือระหว่างญี่ปุ่นนะคะกับไทยระหว่างจีนกับไทยแบบนี้เป็นต้นก็จะเกิดขึ้นภายในระยะเวลา
ค่ะ
2-3 ปีจากนี้ไปนะคะโดยเฉพาะอย่างในปีหน้านี้เนี่ยก็จะมีความคืบหน้าหลายเส้นเลยทีเดียวนะคะเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านพลอากาศเอกประจินจันตองท่านบอกเลยค่ะ8 ปีนี้นับตั้งแต่ปี 2558 ปีนี้ไปจนถึงปี 2565 นะคะจะมีเม็ดเงิน 1.75 ล้านล้านบาทในการลงทุนเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบการขนส่งในประเทศไทยนะคะซึ่งก็รวมถึงการก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิในเฟสที่ 2 ด้วยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยได้ติดตามความคืบหน้าวงเงินเนี่ยเกิน 60,000 ล้านแน่นอนเพราะว่านอกเหนือจากรันเวย์แล้วก็ยังมีในส่วนของหลุมจอดนะคะอาคารผู้โดยสารต่างๆอันนี้ก็จะเป็นการรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ใน 1.75 ล้านล้านบาทนั่นเองนะคะเรามาดูแผนใหญ่กันก่อนแผนใหญ่ในภาพรวมนะคะระบบขนส่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวงเงิน 1.75 ล้านล้านบาทนั้นนะคะก็จะมีเรื่องของ High Speed Train หรือว่ารถไฟความเร็วสูงนะคะอีกหน่อยจะนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ถ้าเป็น High Speed Train คิดดูให้ลองทายกันเล่นๆว่าสักกี่ชั่วโมงเพราะปัจจุบันนี้โอ้โหเกิน 10 แน่นอนนะคะแต่ในอนาคตถ้าสร้างเสร็จแล้วค่ะเราจะใช้เวลาไปเชียงใหม่เพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจของ low cost ด้วยเหมือนกันนะคะเส้นนี้นะคะกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นความร่วมมือนะคะระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะเส้นนี้วงเงิน 4 แสนล้านบาทนะคะแล้วก็ยังมีรถไฟความเร็วสูงนะคะกรุงเทพหัวหิน 90,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพพัทยาระยองนี่ก็ร่วมมือกับญี่ปุ่นเหมือนกัน 100,000 ล้านบาทนะคะส่วนรถไฟระหว่างไทยกับจีนอันนี้ไม่ใช่ High Speed Train นะคะแต่ว่าจะเป็นเส้นที่จะเน้นเรื่องของการเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าด้วยนะคะวงเงินตรงนี้ 300,000 ล้านบาทนะคะยังมีรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงของ 77,485 ล้านบาทมีรถไฟทางคู่ที่เพิ่มขึ้นอีก 6 เส้นทาง 83,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็ปรับปรุงเส้นทางรถไฟ 1,600 กิโลเมตร 100,000 ล้านบาทการปรับปรุงเส้นทางรถไฟนี่น่าสนใจนะคะเขาบอกว่ารางในปัจจุบันเนี่ยไม้หมอนอะไรต่างๆนี่เก่าหมดแล้วจะปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะเมื่อปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วความเร็วของรถไฟในอนาคตจะเพิ่มขึ้นด้วยทุกวันนี้นั่งรถไฟหลายคนบอกเป็นหวานเย็นนะคะประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ในอนาคตความเร็วจะเพิ่มขึ้นเมื่อมีการปรับปรุงใหญ่ทั้งระบบนะคะอาจจะได้ถึง 100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแหมฝันหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เป็นแผนนะคะที่เขาบอกว่าอนาคตจะเกิดขึ้นภายในระยะเวลา 8 ปีนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของระบบรถไฟนะคะเป็นเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลนะคะแต่นอกเหนือจากรถไฟแล้วค่ะรถไฟฟ้ารอกันมานานสำหรับคนกรุงเทพและบ้านอยู่ปริมณฑลไม่อยากรถติดแล้วนะคะอยากจะนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาทำงานในกรุงเทพนะคะตอนนี้หลายเส้นก็มีความคืบหน้าทั้งหมดเนี่ยนะคะสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ย8 ปี 464 กิโลเมตร มี 10 สายด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ พระราม 9 มีนบุรีนะคะ 76,000 ล้านบาท อันนี้เป็นสายสีส้มนะคะ แล้วก็ยังมีพระราม 9 ตลิ่งชัน 80,000 ล้านบาท แครายมีนบุรีสีชมพูนะคะ 20,100 ล้านบาท สีเหลือง ลาดพร้าวสำโรง 21,000 ล้านบาท บางแคโอ้ไปถึงพุทธมณฑลสาย 4 เลยนะคะ 10,000 ล้านบาท เตาปูนราชบุรณะอีก 80,000 ล้านบาท เป็นสายสีม่วงนะคะ เส้นสีม่วงเนี่ยอย่างที่เราเคยรายงานไปเมื่อวานนี้ว่าบางซื่อนะคะไปจนถึงบางใหญ่เนี่ยอันนี้ก็จะต่อเนื่องไปเนี่ยนะคะจะเสร็จในปีหน้านี้ 12 สิงหาคมนะคะเอาไปดูกราฟิกต่อไปค่ะนอกเหนือจากรถไฟฟ้าแล้วนะคะก็ยังมีแผนการลงทุนมอเตอร์เวย์นะคะมอเตอร์เวย์จะมีเส้นบางปะอินสระบุรีโคราชค่ะเงินลงทุน 84,600 ล้านบาทบางใหญ่บ้านโป่งกาญจนบุรีนะคะไปถึงกาญจนบุรีอีก 14,000 ล้านบาทมอเตอร์เวย์ก็ลงทุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะไปดูสุวรรณภูมิเฟส 2 นะคะที่เราเคยพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้นะลานจอด 28 หลุมก็เกือบ 62,000 ล้านบาทเข้าไปแล้ว ยังมีรันเวย์ที่ 3 อีก 20,000 กว่าล้านนะคะมีอาคารผู้โดยสารหลังที่ 2 นะคะอีก 7,684 ล้านบาทนะคะไปดูต่อไปยังมีอะไรอีกนะคะมีระบบเรื่องของ IT คือจะลงทุนคมนาคมมากขนาดนี้เรื่องของระบบก็เป็นเรื่องสำคัญเขาก็จะมีศูนย์ข้อมูลจราจรเป็น Data Center ลงทุนไม่น้อยเลย 50,000 ล้านบาทแล้วก็เรื่องของดาวเทียม THEOS 2นะคะอีก 7,800 ล้านบาทนะคะรวมอยู่ใน 1.75 ล้านล้านบาทเส้นทางรถไฟญี่ปุ่นน่าสนใจนะคะเพราะว่าในวันที่ 27-28 พฤษภาคมนี้ค่ะเราจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นนะคะเพื่อไปลงนาม MOC ร่วมกันแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเริ่มก่อสร้างนะคะในช่วงไตรมาส 2 ของปีหน้านะคะมี 2 เส้นกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ 679 กิโลเมตรนะคะเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่วงเงินเนี่ยหลายแสนประมาณ 4 แสนล้านด้วยกันกาญจนบุรีกรุงเทพฉะเชิงเทราแหลมฉบังกรุงเทพฉะเชิงเทราอรัญญประเทศ 574 กิโลเมตรนะคะนี่ก็คาดว่าประมาณสักช่วงปีหน้าก็จะได้เห็นความคืบหน้ามากขึ้นด้วยแต่ว่าอันนี้ไตรมาส 2 ปีหน้าจะเห็นการก่อสร้างแล้วนะคะแล้วก็ยังมีเส้นทางนะคะที่จะเป็นไทยจีนค่ะไทยจีนนี้ก็ระยะทางเยอะเหมือนกัน 873 กิโลเมตรนะคะเป็นกรุงเทพแก่งคอยมาบตาพุธนครราชสีมาหนองคายซึ่ง 873 กิโลเมตรนั้นจะแบ่งการก่อสร้างออกเป็น 4 ช่วงนะคะก็ทยอยมาเรื่อยๆกรุงเทพแก่งคอยนะคะแก่งคอยมาบตาพุธแก่งคอยไปนครราชสีมาและนครราชสีมาจนไปถึงหนองคายนั่นเองนะคะซึ่งเส้นทางของจีนนั้นเขาบอกว่าจะแบ่งเรื่องของการเดินรถด้วยนะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะต้องเป็นฝ่ายเดินรถนะคะแต่ว่าต้องรอหลังจากก่อสร้างเสร็จแล้วอีก 7 ปีเพราะว่าก่อนหน้านี้ในช่วง 7 ปีแรกก็จะเป็นการบริหารจัดการร่วมกันในการเดินรถระหว่างไทยกับจีนนั่นเองนะคะถือว่าเป็นแผนใหญ่มากๆแล้วก็เป็นความหวังนะคะเพราะว่าถ้าสร้างเสร็จจริงหลายคนนึกถึงญี่ปุ่นเลยนะน้องๆเลยล่ะไม่รู้ใกล้หรือเปล่าแต่ว่าโอ้โหแค่ไฟฟ้ารถไฟฟ้านี่ก็10
ค่ะ ค่ะ
เส้นแล้วแล้วเกิดอยากนั่งรถไฟฟ้าแล้วจะไปต่อรถไฟความเร็วสูงไปเชียงใหม่โอ้โหภาพนี่แบบดูยิ่งใหญ่มากทีเดียว
ค่ะ